เอ่อรถซิ่งอันนี้ อันนี้ขัวขามน้ำซ่านได้นี่ เที่ยวเฮ็ดไกลๆอยู่พุ่นเป็นทอหันแม่น ทอน้ำที่เขาใส่ หรือว่าทางนี้เข้าไปอันนั้นก็ได้ ออกไปท่าบกก็ได้ไปเวียงจันทน์เลยก็ได้เป็นทางเก่า อันนี้เป็นทางเก่า ที่เชื่อมต่อไปหาท่าบกแล้วก็ออกไปสู่นครหลวงเวียงจันทน์เมื่อก่อนเมืองล่องชานก็ใช้ทางเส้นนี้แหละ เที่ยวไปเวียงจันทน์ อันนี้ขัวขามน้ำซ่านได้นี่ เที่ยวเฮ็ดไกลๆอยู่พุ่นเป็นทอหันแม่น ทอน้ำที่เขาใส่ อยู่ในเขื่อนไฟฟ้าเพราะว่าอยู่หันมันจะมีเขื่อนไฟฟ้า โอ้สะพานนี่ยาวเติบได้นี่ น่าจะตกอยู่ประมาณร้อยเมตร โอ้เฮ็ดคานใหญ่ขนาดเลย ขัวขามน้ำซ่าน คนลาวเอิ้นว่าขัว แต่ว่าเป็นคนไทยก็เอิ้นว่าสะพานภาษาไทยเอิ้นว่าสะพาน โอ้น้ำซ่านหม้องนี้ เลิกเว้ย น้ำขุ่นๆจักหน่อย เนื่องจากมีการดูดหิน อยู่เหนือน้ำ เข้าไปอีกจักหน่อยก็สิฮอดบ้านท่าเรือและก็เป็นอ่างน้ำเงิม น้ำเงิมที่เขาเจ้าใช้ผลิตเขื่อนไฟฟ้าน้ำเงิม ตอนนี้เรา ย่างดิ่นอยู่เทิงสะพานจักหน่อย ก่อนสิออกไปท่าเรือ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังสิออกไปเบิ่งวิวทิวทัศน์บรรยากาศอยู่แถวบ้านท่าเรือ ช่วงฤดูแล้งฤดูนี้บ่ฮู้ว่าน้ำมันน่าจะแห้งแล้วน้ำนี่ แต่ว่าเราก็อยากไปเบิ่ง ใครได้เป็นทางยางแต่ว่าทางยาง ขึ้นไปฮอดบ่อนโฮงไฟฟ้านี่มันก็สุดแล้ว ที่เหลือก็เป็นทางแดง อันนี้ป้าย ป้ายโปสเตอร์ของบริษัทผลิตไฟฟ้าลาวมหาชนเขื่อนไฟฟ้าน้ำเลิก เราจะเห็นสันเขื่อน โอ้สันเขื่อนหม้องนี้ เดี๋ยวมีโอกาสจะไปหลินก่อนไปเบิ่งก่อน อันนี้อ่างเก็บน้ำ เขื่องและอ่างเก็บน้ำ ทางระบายน้ำหลัก ทางระบายน้ำล้นสำรอง ท่อส่งน้ำที่เราเห็นเป็นท่อส่งน้ำแล้วก็เฮือนจักร Power House เฮือนพักพนักงานเขื่อน ก็คือ หม่องที่เราแนมเห็นใกล้ๆหม่องนี้ ที่เห็นเป็นท่อนะก็คือ ท่อส่งน้ำ อ้อมหอบด้วยภูเขาพี่น้อง เมือง Longxan นี่ภูเขาหลาย ที่เราเห็นในแม่นสวนยางได้เนี่ยมีแต่สวนยาง รถมาอีกละ สวนยางของประชาชนลาวสูงหมดเลยนี่เห็นเขียวๆนี่ และจอมภูหันบ่แม่นน่ะนะ จะบ่แม่นสวนยางเป็นป่าธรรมชาติ เราแนมไปเห็นจอมภูสลับซับซ้อน ว้าวสูงแท้ อันนี้บรรยากาศยามแลง ประมาณสี่โมงแลงอันนี้ ตอนนี้เรากำลังจะออกไปที่ท่าเรือตอนนี้ประมาณสี่โมงแลง อากาศเริ่มเย็นละ ในท่อที่เราเอาถึงเราแนมอยู่นี่สามารถแนมเห็นได้ ท่อระบายน้ำท่อส่งน้ำ ของเขื่อนไฟฟ้าน้ำเลิก อยู่นี่มีป้ายบอกพร้อม ก็คือไปเนี่ยมันจะมีทางสามแยก ถ้าว่าเลี้ยวซ้ายก็ไปที่บ้านทำดินสองกิโลเมตร ไปทงคูนแปดสิบสามกิโลเมตรทงคูน อยู่ภูคำ แล้วก็เสืบต่อไปที่แขวงไซสมบูรณ์ โอ้อยู่นี่มีงาน โอ้มีงานดองด้วยนี่
ตอนแรงสองโมงปกติ
งานดองเนาะอยู่นี่เนาะมีงานดองอันนี้ยาปากด้วยนี่
อืมไปเวียงสองโมงแรง
งานดองของพี่น้องเราสูงด้วยนี่
ก็ปีมาหมดเลย
คลาสสิกขนาดเลย
บ่สำบายแต่แม่
บ้านยังวะทำดินได้เนาะบ้านทำดิน
แม่จะบอก อยู่ใส่หนังสืออยู่
อ๋อเฮือน
นี่เป็นคนเหมือนแต่
บ้านเฮือนของพี่น้องเราสูงบ้านทำดินเลย
ใกล้ๆพี่
ถ้าว่าเราไปซื้อนี่ก็ จะไปหาหนึ่งหกนี่ แล้วเราสิเข้าไปนี่เนาะ ไปที่บ้านท่าเรือ
บ่ไหวแล้วแต่บ่ไหวแล้วนะ พี่กี้บ่ไหวแล้ว
จากจุดทางแวไปเราสามารถแนมเห็นไกลๆน้ำอยู่บ้านท่าเรือ อยู่ลุ่มหันเนาะไกลๆนึง แต่ว่ามัน ก็อยู่ไกลเว้นคักปานใดมีต้นไม้บางแน่ฤดูนี้ก็เป็นฤดูแล้ง น้ำก็บกแห้ง นี่นี่เฮือนเขาเจ้า ตั้งอยู่แคมป์ภูเลย อันนี้บ้านทำดิน ซื้อไปเนี่ยก็ประมาณยี่สิบกิโลก็ฮอด บ้านหาหนึ่งหกอยู่แคมน้ำเงิมเลย มีร้านขายเครื่อง โอ้ขายน้ำมันพร้อม น้ำมันเนี่ย น้ำมันแอสซัง หมู่บ้านนี่ก็เป็นหมู่บ้านของชนเผ่าลาวสูง ชนเผ่าม้ง บ่มีคนให้ลมให้ถามเนาะ เออรถซิ่งอันนี้ ซิ่งไปเลย อันนี้พาผจญภัย รถกระบะเขาลงไปไกล อยู่นี่คายต่ำว่ะ เดี๋ยวส้มส้มวิวก่อน อันนี้สายน้ำซ่านเลยนี่ หม่องที่มันประจบกันกับน้ำเงิมเป็นจุดเชื่อมต่อ หลังบ้านนะ แม่นหลังบ้านนั่นนะโอ้เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ แล้วเราสิข้ามไปฝากนั่น